ป้อมนั่งไป15 นาทีเมื่อก่อนนี้คือไม่มีเลือดเลยใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้คือแบบคือเจาะเลือดเนี่ยเจาะน้ำต
เจาะเมื่อเช้าเจาะเลือดเลยดูแบบเลือดไหลดีอะไรเงี้ย
แล้วเมื่อก่อนนี้คือเจาะเลือดไม่ออก
เจาะไม่ไหล
บีบยังไงก็ไม่ไหล
บีบก็ไม่ไหล
อืม
เนี่ย
วันนี้ก็เลยมานั่งซ้ำอีกหน่อยตอนแรกเป็นยังไงนะป้อมที่แบบว่าโอ้โหปวดช้ำระบมเลยไงเมื่อเช้าเนี้ย
มานั่งซ้ำเออ โอ้โหตอนที่ทำมาแล้วใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ถ้าไม่เข้าใจกับเครื่องอะไรตัวเนี้ย
อือฮะ
มันก็จะเหมือนแบบ ร่างกายเรารับไม่ได้
อืม
มันก็จะปวด
อืม
ปวดมากเลยแต่เหมือนข้างในเรามันไม่ดี
อืม
มันก็พอเราถ่ายออกมาเนี่ย
โอ้โห
มันก็มีอาการเหมือนที่เราปวดเราอะไรเงี้ยหายดีขึ้น
อ่าฮะ หาย โล่งเลย
โล่ง
อืมแต่ว่าหน้าใสขึ้นเมื่อวานหน้าคล้ำกว่านี้
เนี่ย ใช่ไหม
ใช่วันนี้หน้าใสขึ้นแสดงว่าเลือดมันไอ้นี่แหละ
เออ ใช่เมื่อเช้าก็พวกนิวพวกเหมยอ่ะ
อืม อ่าฮะ
ลูกสาวที่เป็นเพื่อนกับลูกสาวน้องน้องป๊อปอะนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
บอกแม่ทำไมเลือดเหมือนเลือดไม่ฝาดอะไรประมาณนั้นแม่อะไรดูหน้าใสดีนะอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
บอกก็ไม่รู้แม่ สงสัยแม่ไปนั่งไอ้นั่นด้วย
อืม
นั่นแหละแต่มีความรู้สึกแบบชัดเพราะว่าอะไรเนื้อมันบวมขึ้นมาเนื้อมันนิ่ม
นี่มองเห็นชัดเลยอ่ะ เขาเหมือนมันฟูขึ้นมาอ่า
เออเนื้อมันฟูขึ้นมา
จากที่ว่ามันแบบกล้ามเนื้อมันรัดตัวอะไรเงี้ยอืม
ใช่ใช่ แบบผิวแห้งอ่ะเหมือนเนื้อมันแห้งมันติดอ่ะ
อืม อืม
แต่ทีนี้เราดูแบบจับแล้วเนื้อมันฟูขึ้นมาอะไรแบบนี้
แล้วเมื่อคืนหลับสบายไหม
หลับ
หลับสบายเลยนะ
เออหลับหลับแล้วก็อยากหลับด้วยนะเช้ามืดอ่ะปกติเนี่ยตื่นมาก็แบบตื่นก็ตื่นเลยก็รู้ว่าไม่นั่นแต่เหมือนอยากนอนอีก
อืม อืม ตื่นเลย อืม
อยากเหมือนแบบ
ร่างกายมันอยากพักผ่อน
เอออยากพักผ่อน
แล้วแบบปกติเนี่ยก็คือไม่เคยถ่ายที่แบบจะเป็นสีดำแบบ
ไม่มีไม่มีเออแต่เมื่อเช้าก็ถ่ายนะ
ไม่มีเลยแต่นั่งนี้ไป15 นาทีเนาะ ถ่ายอ๋อ
ถ่ายแต่แบบถ่ายไม่เยอะแต่พอ
อือหือ
สายๆพอเรากิน
อือ
ไปกินน้ำกินอะไรไปเนี่ย
อ่าฮะ
มันเหมือนมันรู้สึกขับอะ
อืม
ช่วงที่มันขับน่ะ เราปวดปวดกระดูกมากเลยปวดกล้ามเนื้อนะปวดปวดแบบปวดมากแต่พอถ่ายแล้วรู้สึกดีขึ้น
อืม อืม อืมไออาการที่ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันทำเราหรือเปล่าแล้วปวดเอ็นปวดอะไรเงี้ย
เออรู้สึกแบบ โอ้โหแย่ เออนั่นแน่อะไรเงี้ยใช่
โล่งเลย
โล่ง
โล่งเลย
ใช่
อันนี้ก็มาซ้ำสักครึ่งชั่วโมงเนาะเดี๋ยวค่อยมารีวิวต่อ
อืม
<laughs>
ผมว่าถามผมรู้สึกไหมครั้งที่สองก็ใช้ได้ครับ นับว่าปฏิกิริยาผมในยอดเยี่ยมขึ้นเยอะ ตอนนี้ผมเป็นโสดครับก็ใกล้ใกล้จะดีขึ้นเนอะเพราะมันช่วยขยายเส้นเลือดครับ รู้สึกกันเลย ผมรู้สึกถึงกล้ามเนื้อผม แล้วก็อนุเส้นเลือดของผมมันตุบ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 อย่างเงี้ยครับ ดีมากครับ น่าทดลองใช้
จบผมไว้
จะล้มใช่ไหมคะจะอ่อนใช่ไหม
อ่ะ
เอาขาลงได้จ้า
อ่ะโทษดูนะโทษดูก่อน ขอโทษนะคะ อันนี้
ตาได้เลยค่ะ
น้ำดีมากค่ะ
ดีกว่ายาหยอดตาค่ะลืมเลยค่ะ
อ่ะแล้วลองทำแบบเมื่อกี้
อ่ะยกขาเดิมขึ้นก็ได้ค่ะ แข็งไหมคะ
เออ
แปลกนะทำไม
ฟังข้างหนึ่งข้างไหนได้ยกขาให้หนูหน่อย เดี๋ยว เนี่ย นี่นะ พี่ดูนะ
เดี๋ยวข้างที่หนูถนัด
เอออ่ะเอาข้างถนัดนั่นแหละ
อ่ะดูนะ เห็นไหม
เออ เหมือนจะล้ม
มันคือบริวปานนั้น
อ่ะพี่ทำเหมือนเดิม
ฮ้อนเจ็บ
ล้มไหม
โอ้โหหมุนไม่ลงเลย
ไม่ล้ม เออ
จริง น้ำ HYDRO เจนนี่ดีมากเลยนะ พี่ไป search แล้วจริงๆอ่ะ สังเกตไหมผู้หญิงเด็กเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ย เวลาลุกขึ้นเนี่ยมันชอบทะลักออกมา แล้วชอบแบบเฮ้ยเธอดูกระโปรงให้ฉันหน่อยสิว่าแบบเลอะหรือเปล่าเฮ้ยดูกางเกงเฮ้ยกับ โต๊ะเลอะหรือเปล่าเพราะว่าเด็กอ่ะมันเขาเรียกอะไรเลือดเขาดีกว่าเราอ่ะ แล้วพี่ลองเอามือจับ
ฝ่ามือเลย
ไม่เป็นเอามือนี้เนี่ยแต่คุณแม่ลองจับก็ได้ค่ะ คุณแม่ลองจับก็ได้จับให้ค่ะ
นี่เป็นน้ำชื้นอยู่แล้ว
อ่ะคุณจับให้ลองจับดู
อันนี้มันไม่รู้สึก แล้วสำหรับเราไปเดินทางไปนั่นไปนี่
อ่ะ นี่นะเพื่อนให้ดูนะ พี่ช่วยหน่อย ดูนะใส่30 มิลเท่ากันใช่ไหม ดูเปียกออกมาเลยนะ สังเกตไหมว่าเวลาเรามีประจำเดือนเนี่ย ถ้ามันประจำเดือนเราเยอะเนี่ยแสดงว่าน้ำเนี่ยมันโดนดัดเลือดอ่ะมันย้อนกลับมา พอมันย้อนกลับมาเนี่ยมันก็มาโดนของเรา แล้วเลือดที่มันออกไปมันคือสิ่งสกปรกถูกไหมแล้วพอมันย้อนกลับมาแสดงว่า มันก็เข้าในข้างในของเราเหมือนเดิม ร่างกายเราก็เลยกลับมาสกปรกแต่ดูนะอันเนี้ยเดี๋ยวเปิ้ลจะให้ดู20 มิล
มันไม่ขึ้นอ่ะ
มันไม่ขึ้นเจ้าก็
ก็รอให้มันนั่นก่อน ให้เราหยุดเดี๋ยวจะได้โทรกลับ
มันขึ้นหน้าวะ
หน้ามันไม่ขึ้นหน้า
เดี๋ยวเปิ้ลให้ดูว่าข้างในเนี่ยคืออะไร
เดี๋ยวโทรกลับ
ผ้าอนามัยทั่วไปเนี่ยพี่เห็นไหมพอเราดึงมาปุ๊บเนี่ยมันจะดังฟุบเลยเพราะมันคือพลาสติกข้างหลังเป็นพลาสติกการระบายอากาศอ่ะมันไม่มีพอเรามีประจำเดือนอ่ะทำไมเรารู้สึกว่ามันเหม็นมันอับจังเลยว่าแล้วคนอื่นจะได้กลิ่นคาวเราหรือเปล่าเพราะว่ามันมีรูระบายเลยแล้วมาดูว่าข้างในเป็นยังไง ไม่เคยเปิดดูใช่ไหม
ไม่อะมันเป็น
มันเป็นเลือดเลย
ติ๋มจ๋า
แล้วก่อนเลือดก็จะแกะก็เสียดาย
เดี๋ยวกำลังเดี๋ยวจะหมดอีกชุดนี้แหละ
เห็นไหมว่าเนี่ยมัน เนี่ย
จ้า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 เดี๋ยวหมดชุดนี้อีกไม่กี่นาที
แสดงว่าการระบายมันไม่มีนะ แล้ว
ไก่แม่ติ๋มเรียกละ
อ๋อจ้าจ้า
เราคิดว่าตรงเนี้ย
เหลืออีกสองคน
พี่คิดว่าเป็นอะไร
20 นาทีใช่ป่ะ เหลืออีก20 นาที
พี่คิดว่าเป็น
จ้าจ้าจ้า
แม่คิดว่าอะไร
จ้า
นุ่นบ่
มันคือการเป็นวุ้น
คิดว่าเป็นสำลีใช่ไหมผมไม่ใช่ดู อ่ะเมื่อกี้เราใส่นี้ไป30 วิใน3อีก20 มิลใช่ไหมพี่ลองไอ้กดดู
มันแห้ง
มันก็ยังแห้งเหมือนเดิม
เนี่ยกดดูได้ค่ะกดดูได้ เนี่ยอย่างมากก็ซึมได้แค่นี้เขาเมื่อกี้มันกดแรงมากถูกไหมคะดูสิว่าแล้วมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง โอ้ใส่น้ำไปเยอะชุ่ม
อันนั้นเพมเพิร์สน้อยดีเนาะ
ใช่ ข้างหลังเห็นไหมคะว่าเนี่ยดูนะเวลาฉีกก็ต่างกันแล้ว
กินปลา
เราเป็นใยกระดาษ
มันจะกินปลา มันกินปลา
กินข้าวยัง
ไอ้ลูกสักค่ะ กำลังรอกันอยู่เต็มบ้านก่อน ตอนนี้ขอนั่งมาแล้วคนครั้ง
อ่ะ
โอ้ย
อันเนี้ยคือแผ่นข้างหน้าที่โดนน้องสาวเรา นี่อันนี้คือแผ่นข้างหน้านะอ่ะพี่ลองดู นี่นะ
อืม
อันนี้คือผ้าอนามัยที่เราซื้อตามท้องตลาดเลย
นะ
นั่นหมายความว่า อ่ะพี่ลองดู พี่ใส่อยู่อ่ะ
ตัวเองเออ
โอ้ย เริ่มแล้วเริ่มไอแล้ว
นั่นหมายความว่า
อืม
เวลามันโดนน้องเราอะอะไรที่มันนิ่มมันไม่สะอาดน้องเรามันก็เลย
เออแห้ง
อุ้ยโทษค่ะอุ้ยระวังร่วงเดี๋ยวต้องเก็บไหมนี่ดูข้างใน เป็นเจล
อืม
เป็นเจลซึมซับเหมือนอยู่ในแพมเพิร์สอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเปิ้ลจะให้ดูนะเปิ้ลขอทางไป และอันนี้ค่ะด้านหลังเห็นไหมคะ ว่าด้านหลังเนี่ยมันมีรูระบายอากาศ มันไม่ใช่พลาสติกที่มันเหนียวเหนียวที่มันไม่มีร่องระบายอากาศ
นะคะ
เนี่ยมันมีทุกอย่างมันมีรูระบายอากาศหมดเลย
อืม
เห็นไหมคะ
ตอนแรกเป็นอะไร
อาการเป็นยังไง
มาหลัง
ปวดหลัง
ตอนแรกปวดหลัง
ปวดหลังปวดหัวเข่า
หัวเข่าแล้วตอนนี้เป็นไง งอดีขึ้นไหนงอดูดิ ตอนแรกปวดหัวเข่าไหนดูดิ
ก็ได้
งอขึ้นได้ตอนแรกงอไม่ได้เลย
แต่ก่อนงอไม่ได้นั่งเหยียดขาอย่างเดียวกินข้าวเหยียดขา
ไง อันนี้งอได้แล้วโอ้โหยกได้แล้ว ชอบไหมถ้าชุมชนมีแบบนี้เสียค่าบริการครั้งละ100โอเคไหมแม่ ดีเนาะแม่จะมาใช้บริการเนาะ เห็นไหมเนี่ยลูกค้าได้ลูกค้าแล้วเนี่ยป้าไก่ดูดิ
กินข้าวก็นั่งเหยียดขาคนละ
ใช่ไหมงอไม่ได้ อันนี้ข้างนู้นล่ะ ข้างนู้นอ่ะ ได้ใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็น
อ้าว โอ้โหเป็นไงเฮ้ย
นั่งได้ไหม
อ้าว
ก่อนนี้นั่งได้ไหม
นั่งได้
ไม่ก่อนหน้านี้นั่งได้ไหม
ก่อนนั่งไม่ได้ มันต้องกินข้าวเหยียดขา
นะ
ไหว้พระก็นั่งคุกเข่าไม่ได้
ใช่ไหม
พุทธเพียบ
เห็นไหมเนี่ยบอกแล้วว่าไม่ได้เล่นมายากลนะเห็นไหม ครึ่งชั่วโมงเองนะแม่ถ้านั่งต่อเนื่องอ่ะก็ดีเห็นปะนั่งต่อเนื่องดีแม่
วัน
เนาะ เนาะเห็นไหมเนี่ยถ้ามีในชุมชนเนี่ยแกบอกกันจะมานั่งทุกวันเนี่ยแม่ อ๋อตอนแรกปวดหัวเข่า แบบว่า งอไม่ค่อยได้จะปวดแบบขัดเงี้ยเหรอแม่อ๋อตอนนี้พอนั่งแล้วเป็นไงนะแม่นะ สบายขึ้นเหรอ <laughs> สบายขึ้นใช่ไหมแม่ ถ้าชุมชนมีเครื่องนี้มานั่งไหม มานะ <laughs> ดีเลยใช่ไหมแม่
ขัดได้เลย
นั่น ขัดตอนแรกขัดไม่ได้เลยเหรอแม่
แต่ไม่ขึ้นเลยข้างนี้
อ๋อ
ข้างเดียว
โอ้ดีขึ้นแล้วเนาะ แม่ก่อนนั่งมีอาการยังไงนะ
มันตึงแล้วมันปวดตุ๊บๆตรง
อ๋อ
มันหาย
แล้วก็ที่ว่าปวดบ่าปวดคอเหรอ คอเคล็ดหันไม่ได้ตอนนี้
หันได้
หันได้แล้วก็หายปวดด้วยเหรอ
ตึง
สนับสนุนแม่ถ้าแบบมีคน
สนับสนุนแต่ทีนี้ไม่รู้ใครจะมีทุนซื้อให้เรานั่ง
แต่ว่าถ้าเกิดผู้นำชุมชนเนี่ยเขามีเครื่องนี้แม่ก็จะไปใช้บริการเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ พี่ชื่ออะไรนะ
สวิง
พี่สวิงอ๋อคนเก็บค่าน้ำเหรอเนี่ยอ๋อ <laughs> แล้วก็เห็นแต่ว่าเห็นแต่ชื่อที่ตาท้ายบิลไง
ตัวเป็นแล้ว
<laughs> ปกติพี่สวิงเนี่ยจะเป็นนั่งหลังตรงไม่ได้
ไม่ค่อย
จะปวดจะปวดหลัง
ไม่ได้นาน ใช่
แล้วเมื่อกี้นี้เป็นไงนั่งไปแค่
ไม่ปวด
10 กว่านาที นั่งไป13 นาทีไม่ปวดแล้ว ยืดหลังตรงได้แล้ว
แต่ปกติจะนั่งอยู่เงี้ยนะ อาบน้ำให้หลานก็ก้มไม่ได้จะต้องเงยอย่างงี้ อันนี้นั่งมาตั้งนานแล้วเนี่ย
นั่ง13 นาที
งอลงไปใช่ไหม
ไม่งั้นหนูจะต้องงอเป็น
ใช่
ไป
โอเค นี่แหละคืออยากให้บอกผ่านชุมชนตรงนี้เนาะ ดีเนาะพี่สวิงเนาะดีขึ้นเนาะ ไม่ได้ถ่ายตอนแรกตอนแรกยกไหล่ไม่ขึ้น ยกไม่สุดตอนนี้ป้าไก่สุดแล้วใช่ไหม
ไม่สุด
ถ้านั่งไปเรื่อยๆอันนี้คือนั่งแค่ครั้งแรกนะเนี่ย ใช่ไหมล่ะ
อันนี้ข้างเนี้ยดี
เนี่ย
ข้างนี้จะปวด
นั่งครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
เหงื่อแตกเลยค่ะ
เฮ้ยพี่เปิ้ลขอโทษ
เป็นเม็ดเลยดู
เป็นเม็ดจริง เอาจริงจังอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เหงื่อแตกอะ
ถ่ายรูปก่อนโอเค
เหงื่อแตกแบบจริงจัง
จริงจังมาก
มันดีแต่มันไม่ร้อนมากนะพี่เปิ้ล
โอ้
หนูรู้สึกดี
รู้สึกดีใช่ไหมอ่ะพี่มุกบอกว่าพี่มุกอะมีปัญหาตรงข้อเข่า
ง่วงนอนด้วย ใช่
โอ้โหอายุเท่าไหร่เนี่ยมีปัญหาข้อเข่าฮัลโหล <laughs> พี่มุกบอกว่า จะอะไรนะ เดี๋ยวหนูลองดูซิเมื่อกี้พี่พลอยเขาโชว์ว้าวไปแล้ว
ใช่หนูต้องลอง
ลองอ่ะค่อยๆลุกค่อยๆลุกกินน้ำก่อน กินน้ำอ่ะ
โอ้
ดีไหมรู้สึกเป็นไงโล่งไหม
โล่งมันดีมากเนี่ย
อ่ะ
อุ้ย
ไง
เอาดี
เอาดีๆยังไงอุ้ยตื่นเต้น
ๆได้นะเนี่ย
ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ
หายเจ็บนะ
อ่ะ
เข่าหนูอ่ะ เอาดี
เอาดีๆพออายุมุก
ๆเฮ้ยได้เลยอ่ะ
เออ ปกติแล้วคือพี่มุกเนี่ยเป็นเพราะอะไรที่งอเข่าไม่ได้
หนูไปนวดมา
อ๋อแล้วเส้นพลิก
ใช่เขาเหยียบอ่ะเขาลงไปทั้งตัวแล้วเส้นมันพลิกใช่ไหมแล้วหนูก็เป็นมาเกือบเดือนแล้ว
เกือบเดือนแล้ว
ใช่ แต่พอมาอันเนี้ย
เครื่อง
มันดีมาก
มันดีโอ้โหเนี่ย
หนูสามารถที่จะทำอย่างเงี้ยได้อ่ะ ปกติหนูทำอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
มันจะเจ็บ
แบบป๊าบเลย
เจ็บมาก
เมื่อกี้พี่พลอยนี่โชว์เลยใช่ไหม
ดี
เอา
ดีมาก
เออแล้ว
ยอดอ่ะ
แล้วพี่มุกนี่ก็คือแบบมีอาการปวดหลัง แล้วนั่งเมื่อกี้คือแบบจะหลับเลยมันผ่อนคลายขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีโอ้โหดูเหงื่อหนู เต็มตัว
สุดยอดไหม
ต้องไปตำ
ต้องเติมโอเค
สุด
เดี๋ยวไปบอกเพื่อนใช่ไหมเดี๋ยวไปบอกต่อแน่นอนโอเคครับ อันนี้ขออนุญาตถ่ายรีวิวนะน้องพลอย ปกติพี่พลอยเหมือนเป็นออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมจะมีอาการแบบหันคอสุดไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือนั่งไปใกล้จะครบ30 นาทีนั่งครั้งแรกใช่ไหมเนี่ยนั่งครั้งแรกเนาะแล้วก็พี่พลอยรู้สึกว่ามันหันได้ปกติ
ใช่
เนี่ยปกติหันคือแบบติดจน
นั่งอยู่ประมาณเนี้ย
จนย่าบอกว่าอะไรนะ
ย่าบอกว่าอะไรคอเป็นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อันนี้คือนั่งครั้งแรกคือได้เลยใช่ไหมเหมือนอาการเหมือนออฟฟิศซินโดรมใช่ไหม
เฮ้ย
อ่ะหายขัดไหม
เฮ้ยไม่ได้เวอร์นะแต่งอได้อะตอนแรกงอไม่ได้
หรอ
ตอนนี้หมูมันเตะหนูอะหนูได้แค่อย่างนี้นะ
เฮ้ยอย่าว่าอย่างนั้นดิผมไม่ได้เตะหนูละเมอเว้ย
ได้แล้วแต่มันก็ยังมีแบบ
ขัดนิดหน่อย
แต่งอได้เยอะนะ
อันนี้นั่งครั้งแรกนะคะใกล้แล้วใกล้แล้วอีก2 นาทีอีก2 นาที
พอพูดเรื่อง
เห็นไหม
ข้อเป็นไง
แล้วก็คือพี่พลอยเนี่ยมีอาการแบบว่าเป็นโรคเกาต์ด้วยเดี๋ยวก็นั่งไปเรื่อยๆว้าวแล้วเห็นไหมพี่บอกแล้วพี่เปิ้ลไม่ได้เวอร์
เนี่ยเท้าอย่างเงี้ยคือ
ก็เจ็บแล้ว
แต่เนี่ยคืออย่างนี้ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยน่าสนใจเฮ้ยข้อมือพี่มันได้แล้วดูดิ
ว้าวกันใหญ่
จอรอหันละ
ว้าวกันใหญ่ว้าวกันใหญ่
แขนที่ปวดเมื่อกี้มันปวดตรงนี้ไงปวดกล้ามเนื้อมัน
ก่อนที่จะนั่งเครื่องปวดอยู่ใช่ไหม
ปวดก็ยกอะไรไม่ค่อยจะได้ไง
แล้วหลังจากนั่งเครื่องอะไรเป็นไง
นี่ยกได้อันนี้ไม่ติดเลยเนี่ยแปลกเหมือนกันนะ
เหงื่อออกเหงื่อเต็มตัวเลย
แล้วนี่ไงไหลเต็มเลยนะ
ต้องนั่งซ้ำพี่เนาะต้องนั่งซ้ำจะมีโอกาส
ก็เดี๋ยวว่ากัน
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าไม่ติดเคสอะไรเยอะก็เดี๋ยวแวะมาให้นั่งอีกสักครึ่งชั่วโมงนะพี่แจ๊คพรุ่งนี้อยู่ไหม
มีวันหยุด
โอเค
อยู่ด้วยแหละ
โอเค
ลำบากก็ไม่ต้องมา
ก็ดูเคสก่อนว่าเดี๋ยวผมจะจบกี่เคสเพราะว่าผมเข้าลพบุรีครั้งนี้เยอะ
ก็คือล้างหน้าให้สะอาดหลังจากนั้นก็พ่นน้ำ HYDRO ให้หน้าหมาดๆข้างหน้าโอเคเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ฉีดมือเราต้องแห้งนะคะมั่นใจว่ามือแห้งเราฉีดหน้าเสร็จแล้วถ้ามือเราเปียกเรามาเช็ดกระดาษก่อนเพื่อจะเอากระดาษแผ่น เราก็เช็ดมือเราให้แห้งก่อนนะคะ เพราะว่าแผ่นเนี้ยมือต้องแห้งนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ มันทั้งหมดลอกออกมาก่อนชั้นหนึ่ง
ตั้งแต่เกิดมา67
แม่ดูนะลูกดูนะดูไว้นะลูกเอากระดาษเนี้ยไม่ใช้เอาออก
67ไม่เคยมาร์กนี่
แล้วในเนี้ยมันจะมีสีฟ้ากับอันนี้ใช่ไหมคะ เราก็ลอกนี่เอาสีขาวนะคะเราก็ลอกแบบนี้ออก
สีฟ้าทิ้ง
สีฟ้าเราไม่ได้ใช้นี่เมื่อกี้หน้าที่เราอ่ะพ่นไปแล้วนะถ้ามือเราเปียกอย่างนี้ลมโอ้ลมลมลม
ลม
ไม่ลมอะไรนะ
ปิดพัดลมหน่อยปิดพัดลมหน่อย
ยังไม่ได้ดึงโอเคเอามาใส่เลยเราได้ส่งค่อยดึงออกค่อยมาผัก
นี่จะเรียกขานี่กันขามันเปียกเนี่ย
นะคะเพราะจริงๆเมื่อกี้เราพ่นน้ำแล้วหน้ามันจะมีน้ำหน่อยแต่ตอนเนี้ยโอเคไม่เป็นไรค่ะ
สบาย
โอเคพอละนั่นแหละทีนี้เราก็
ระวัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้เราก็พ่นเลยพอหน้ามันอยู่นี้ใช่ไหมคะเราพ่นเลยให้เขาซึมเข้าหน้าไปเลย
อันนี้กินได้มาตั้งสอง
ปากไม่ล่าเลยเดี๋ยว
อย่าอัด
อย่าปากเดี๋ยว
อย่าปากไว้ก่อน
จมูกมันไม่ตรงจมูก
แอร์นี่แหละมันพ่นจนไอ้นี่ปิวหมดเลยโอเค
เดนดาก็วางนิ่งๆให้มันไม่มีลมอ่ะแล้วก็วาง
แอร์
วาง
นะคะ
มันละลาย
มันก็จะซึมเข้าผิวไปเลย
ใช่จะซึมเข้าไปเลย อันนี้คือรุ่นล่าสุดใหม่ล่าสุดเลย
โอ้ยสุดยอดเลย
มันจะซึมเข้าไปเลย
อยากสวยพี่เมย์เป็นเจ้าลงมานี่สุดยอดเลย ไปเที่ยวต่างประเทศกัน
มันซึมเข้าไปเลยเนาะ
จะหายเข้าไปเลยในหน้า
จะขึ้นไปอย่างนี้ให้เลื่อนลงปิด
ปิด
นะคะโอเคทีนี้พอเราพ่นเสร็จปล่อยไปก่อน ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งพอมันเริ่มแห้งๆเราก็พ่นใหม่ พอเริ่มแห้งๆเราก็พ่นใหม่ ทำซ้ำๆอยู่ประมาณสัก15 นาทีวางไว้ก่อนเดี๋ยวดูลองทำให้แม่ดูนะ
จะปวด
อันนี้เราก็ทิ้งได้เลย
ซ้ำๆสัก15 นาทีอย่างที่โอ๊ตไก่บอกเนาะ
พอเริ่มแห้งปุ๊บเราก็เดี๋ยวพอสักพักแห้งก็พ่นใหม่พ่นจนพวกนี้มันละลายหมดค่ะ ใต้คางเราก็เปียกเราก็สามารถเอาทิชชู่มาซับๆได้
โอเค
มันอยู่ใกล้ไอ้นี่มันจะแห้งไวแอร์
มาร์กหน้าแต่ปานนี้หน้าบ่เหี่ยวแล้ว
สวยเลยทีเนี้ย แล้วสังเกตเมื่อกี้ลืมถ่าย before after หน้าแม่จะใสมากถ้าทำเสร็จนะคะ
มีรูปเปรียบเทียบไหม
เมื่อกี้ถ่ายเนี่ยเมื่อกี้ก่อนทำหนังลืมถ่ายอ่ะ เออ ลืมถ่ายใช่ไหม
แต่มีถ่าย
มี
นั่นไว้
ใช่ไหมคะเนี่ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
น่าจะ
โอเค ใช่มันละลายเข้าไปเลย
ใช่ค่ะเขาจะเป็นมาร์คแบบมาร์คปิดมาร์คแห้ง
ธรรมดาเราต้องลอกออกใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วเข้าไปเลย
เพิ่นจะผิวงามเนี่ยเพิ่นผิวงาม
ดูดีอยู่แล้วหลังจากนั้นมันจะใสมาก จริงๆตัวเนี้ย10,000 กว่าบาทนะเซ็ตเนี้ยที่แม่ได้เนี่ยไม่มีแล้วนะคะหมดแล้วได้คนสุดท้ายเลยนะให้แน่เลยอ่ะโอเคเอาใหม่ฟื้นเหมือนเดิม
โอ้ยไม่แข็งแรงอ่ะ
ไม่ยอมเลยนี่นะคะ
รู้สึกไหม
นี่เลย พอเขาโดนน้ำนิดนึงใช่ไหมว่าเขาจะมีประสิทธิภาพขึ้นมาทันทีอ่ะใครจะลองบ้างอ่ะลองสิอ่ะ
ลองเลย
ยืนเลยข้างไหนกันอ่ะเอารองเท้าไปสูงเลยสูงไปอ่ะยกขาข้างนึงฝืนไว้ฝืนไว้เอาตั้งไว้สู้ไว้
โอเค ลองดูอ่ะจับไว้ ให้ลองน้องลองสังเกตดูกับเมื่อกี้เป็นยังไง
ให้แม่ให้มั่นเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
รู้สึกยังไง รู้สึกยังไง รู้สึกว่ามันต้านได้ใช่ไหม
ใครอยากลอง ใครอยากลอง มา
ต้องดื่มน้ำด้วยนะเมื่อกี้ถอดรองเท้าเลยค่ะ
เบามากเลยนะพี่กดเบามากเลยนะ
โอเค
ทำไว้
ตัวนี้เขาแม่สาลีเอาไปให้คนที่เป็น
เฮ้ย
ทุกคนนะพอสาธิตทุกคนชอบหมดเลยนะเท่าไหร่ก็ไม่พอ